สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นอยู่ข้างบ้าน บรรยากาศข้างบ้านนะครับ ไปดูตอนเย็นๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตกปลากินกันนะครับ ตกปลาที่ทุ่งนานะครับ แต่ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะ โอเค ตกแล้วก็จะย่างกินตรงตรงนี้แหละ ไปลุยกัน บรรยากาศครับเย็นๆ ตอนเย็นตอนเย็นก็ประมาณนี้ครับ อันนี้น้ำท่วมถนนนะ ตรงนี้ ถนนข้างบ้านเราเลย ช่วงนี้น้ำท่วมครับ ก็มาหาปลา ดูท่าแล้วน่าจะไม่ได้ปลากินนะวันนี้ ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ไม่ได้เหรอ โอ้ ตกปลาไม่น่าจะได้แล้วล่ะ ไปเดี๋ยวไปหาหอยมันดีกว่า ไปหาหอยกัน ไป อันนี้เราเดินมาตรงเนี่ยครับ น้ำมันไหลนะตรงนี้ มันจะมีหอยอยู่ เดี๋ยวเราไปเก็บหอยกัน แต่มันไม่ค่อยใหญ่นะ มันยังไม่ใหญ่ ฮะ ใส่ถุง นี่ นี่ครับ หอยเชอรี่ หอยเชอรี่ โอ้ยดูอันนี้ เยอะมากตรงนี้ ปึ๊บ โอ้โห ดู นี่ เป็นไง นี่ไง นี่ไง อันนี้เริ่มใหญ่หน่อย นี่ไง โอ้โห มา นี่ ดูครับ นี่ครับ หอยเชอรี่นะครับ ล้วนๆ จับมาเมื่อกี้นะครับ ไป เดี๋ยวเราแยกเอาตัวใหญ่ๆนะ อ่า ตัวนี้ก็เอาไปปล่อยสระน้ำไว้ ให้มันโต ไป อืม สวยงาม แต่ไซส์ไม่ค่อยใหญ่นะ เดี๋ยวเรา ตอนใหญ่ๆไปต้มกินดีกว่า โอเคไปแยก น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับผมนี่ครับ จากปลาต้องมากินหอยครับ หาปลาไม่ได้ครับวันนี้กินหอยแทนแล้วกันหอยเชอรี่นะครับผมอ๋อน้ำเดือดแล้วใส่ลงไปเลย อืม อืม ใบมะกรูด มะขาม เราลืมเอาตะไคร้มา ไม่เป็นไร ใส่แค่นี้พอ ใส่ลงไป ปิดฝารอให้สุกครับ ระหว่างรอครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด ลุย เดือดพับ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 เต็มหม้อเลยครับดู อืม บรรยากาศเย็นๆ ทุ่งนาครับข้างบ้าน อ๋อน้ำจิ้มซีฟู้ด สูตรเด็ด โอ้ดู อืม อืมชูรสนิด น้ำปลา น้ำมะนาว น้ำมะนาวใส่ลงไป อืม หอมนิดหน่อย โอเค น่าจะสุกแล้วแหละอ่ะเดี๋ยวปิดแก๊สแล้วก็ เทเลยครับ หิวแล้วหิวแล้ว สุกแล้วครับสุกแล้วเฮ้ อืม นี่ครับผมเรียบร้อยพร้อมรับประทาน มา ลุยกันเลย ยังไงยังไงสุกกำลังดีเดี๋ยวขอชิมก่อนขอชิมก่อน โอ้ยขอชิมก่อนนะครับ อืม เอาตามันออกก่อนนะ อันนี้คือตามันนะครับ นี่ฮะ
พ่อถือ
ที่เหลือกินได้ครับ
พ่อถือทำไมไม่จับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด อืม อืม อีกคำหนึ่ง อืม สุดยอด ตามด้วยน้ำเก๊กฮวยครับผมนี่ฮะเก๊กฮวยแก้วหนึ่ง โอ้ย สดชื่นกับบรรยากาศทุ่งนา เซราะกราวครับเซราะกราวแบบนี้แหละครับ <laughs> โอเคไปกินกันมามามา ตามด้วยมะเขือครับ อืม แก <laughs> เว้ย ดูครับผมนั่งกินจนมืดค่ำแล้วตอนนี้เริ่ม เนี่ยครับ มองมองจะไม่เห็นแล้ว อืมอ่ะ อีกสักคำหนึ่งก่อนกลับบ้าน มามามานี่ หอยเชอรี่น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ด อืม
เด็ดขนาดไหนมาดูกัน
สุดยอด
พี่ขวัญ
มันอร่อยจริงๆนะไม่ได้ไม่ได้พูดเล่นนะ
พี่ใส่เหยื่อปลอมตรงนี้อยู่ไหน
ตามด้วยน้ำ เย็นๆ
ไม่ได้เอา อ้าว คุณ
โอเคครับค่ำแล้วไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ